เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอทุกท่านอีกแล้วนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่โกดังสามเหมือนเดิมนะคะน้องจ๊ะจ๋ามารีวิวรถ Toyota Revo เข้าใหม่ค่ะพี่น้อง เป็นปี 2018 ค่ะ ไม่วิ่ง180,000นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 ค่ะ ใครที่สนใจแล้วก็ตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ เป็น Revo Smart Cab นะคะ 2.4 ตัว E ปี 2018 นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถคารีบอยตัวเตี้ยนะคะ Smart Cab เปิดได้นะคะ ประหยัดน้ำมัน สภาพเดิมสวยนะใช้งานแบบนี้บ่ควรพลาดรถคันนี้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ามารีวิวให้เบิ่งก็คือในสภาพเดิมๆบ่ทันละปรับสภาพนะคะบ่ทันละชงบ่ทันละเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นสภาพรถเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ ภาษีพรบน้ำมันเครื่องน้องจ๊ะจ๋าทำการเปลี่ยนให้หมดนะคะ ลูกค้าแค่ถือบัตรประชาชนมาเอกสารยืนยันรายได้แค่นี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ รถคันนี้นะคะที่มาที่ไปนะคะก็คือเป็นรถจากหน่วยงานนะคะปลดระวางมานะคะลูกค้า ซึ่งรับประกันได้เลยว่าบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการจมน้ำบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ใช้มือเดียวทุกปีนะคะที่ระหว่างเช่าซื้อเนี่ยรถคันนี้มีการเช็คระยะเช็คห่างตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ การเช็คช่วงล่างนะคะ ทุกอย่างนะคะอยู่ในการซ่อมห่างแล้วก็เช็คห่างทั้งหมดเลย สามารถเอาสำเนารถ ไปตรวจเช็คได้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดกันนะคะ ว่ารถ Toyota Revo ปี 2018 2.4 ตัว E อันนี้คันนี้นะคะ มีความน่าสนใจแบบไหนแน่นะคะ สภาพเดิมเหมือนที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวบอนะคะ ลูกค้ามาเบิ่งกันได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟหน้านะคะสวยๆใสๆบ่มีรอยหมองบ่มีรอยคล้ำกระจังหน้ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ อย่าลืมว่ารถคันนี้บ่ทันละปรับสภาพนะคะ พี่น้องบ่ทันละผ่านการปรับสภาพค่ะนะคะคันนี้ราคาขาย 479นะคะ 479,000บ่ต้องใส่เงินดาวน์ค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถฟรีดาวน์นะคะ ถือบัตรประชาชนมาเอกสารยืนยันรายได้แค่นี้พอนะคะ ระหว่าง ส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยยางปี 2020 ค่ะพี่น้องได้ยางกุดเยียร์นะคะ แล้วก็ใต้ซุ้มล้อเดิมๆสภาพสวยเดิม สัญลักษณ์ให้รักมีค่ะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ ขอบยางประตูยังเดิมๆนะคะ กระจกบ่ทันมีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น เป็นของเดิมจากโรงงานสังเกตได้จากนะคะคำว่าโตโยต้านะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะคะ กันสาดบ่ทันมีมาให้ค่ะพี่น้องนะเดิมๆสภาพรถน้องจ๊ะจ๋ารีวิวเบิงให้คือว่าสภาพเดิมทั้งคันนะคะบ่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะ มีคารีบอยให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ยังอยากได้นะคะคารีบอยและหลังคาไปนะคะ ลูกค้าก็ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมน้องจ๊ะจ๋านะคะ ให้เบิงความเดิมความสวยนะคะ ก็คือว่าถ้าเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ สภาพรถนี่สวยเดิมกว่าแน่นอนนะคะกว่าในกล่องแน่นอนนะคะ มือลูกค้ามารับรถนะคะ อันนี้ก็คือสภาพภายในนะคะ มี liner ให้เรียบร้อยนะคะ นะอันนี้คือสภาพภายในค่ะ นะคะ แล้วก็มีดวงไฟตาที่3ไฟเบรกให้นะคะด้านบน นะคะ ไฟแล้วก็สัญลักษณ์ให้หลักตัว E รีโวค่ะ ดวงไฟตาที่ 3 ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียม สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ครบนะคะ ทะเบียนนี่ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ 2298 นะคะ รถบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมพี่น้อง แค่รอทางช่างบริษัทเพชรยนต์ปรับสภาพ รอล้างรอทำความสะอาดแค่นั้นเอง ส่วนสีนะคะก็เป็นสีเดิมจากโรงงาน เป็นสีเดิมๆจากตัวรถบ่เคยผ่านการกับสีเปลี่ยนเล่มมานะคะ ถ้าทำความสะอาดแล้วรับรองว่าเดี๋ยวรถสวยเดิมกว่านี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งภายในกันพี่น้องนะคะ สภาพรถภายในนี่นะคะ เบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ นี่กลิ่นรถยังหอมอยู่เลยนะคะ นี่คือน็อตทุกตัวที่บ่เคยผ่านการขยับ นี่คือสภาพห้องผู้แคป เฮดรูมบ่มีฮอยเลอะเปื้อะเปื้อนนะคะ ที่กันแดดยังติดถุงพลาสติกไว้อยู่เลยนะคะ เบาะสภาพเบาะเดิมๆจากโรงงาน นี่คือแผงประตูค่ะทั้งหมด รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ที่เดิมค่ะ ชิ้นส่วนทุกอะไรชิ้นส่วนทุกอย่างอยู่ที่เดิมนะคะ พี่น้องแค่รอปรับสภาพ รอล้างทำความสะอาดนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ไม่บ่มีฮอยถลอกบ่มีฮอยช้ำเกียร์แมนนวลค่ะ แอร์แบบแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ พี่น้องนะคะ หน้าจอสามารถเล่นเครื่องเล่น DVD ได้หรือเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สภาพเดิมนะคะบ่มีฮอยช้ำบ่มีฮอยถลอก นี่คือสภาพภายในทั้งหมดค่ะลูกค้ารถบ่ช้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของเครื่องนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์ว่าสภาพที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาบอนะคะ ในราคา 479,000 บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะบ่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจ อาชีพอิสระ อาชีพขับไลน์แมนนะคะ เป็นลูกจ้างทั่วไปก็สามารถซื้อได้ ขอให้มีเอกสารยืนยันที่มาของรายได้นะคะรายได้นะคะ เป็น2เท่าของค่างวดก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้โดยบ่ต้องมีคนค้ำโดยบ่ต้องมีคนร่วมนะคะ ลูกค้าขาติดแบล็คลิสต์ก็สามารถซื้อได้นะคะ แต่ว่าต้องมีคนค้ำเป็นเจ้าบ้านหรือว่ามีงบดาวน์นะคะ แต่ถ้าเครดิตปกติหรือว่ามีเครดิตนะคะก็สามารถฟรีดาวน์ได้โดยออกรถ0 บาทได้เลย เดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนของรายละเอียดของเครื่องยนต์กันค่ะ ส่วนรายละเอียดของเครื่องยนต์นะคะ พี่น้องนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนี่จะเป็นเครื่องยนต์สภาพรถเดิมๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์จะบ่มีรถชนบ่มีรถพลิกคว่ำบ่มีรถจมน้ำอยู่แล้วนะคะ แต่ให้เบิ่งสภาพเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้นะคะ อาจจะบ่มีนะคะ อาจจะบ่แบบว่าบ่ได้กริปนะคะ เพราะว่ารถบ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ให้เบิ่งคร่าวๆนะคะ ในเครื่องยนต์ก็บ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องบ่เคยผ่านการชนการตำนะคะบ่มีการเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้านะคะ เบิ่งนะคะ ฮอยฝากระโปรงนะคะบ่มีฮอยขันฮอยคายค่ะ ฉนวนกันความร้อนยังอยู่ที่เดิมค่ะ ฝาน็อตไอนะคะ เม็ดอาร์ค ฉนวนความร้อนยังอยู่ค่ะ ท่านไหนที่สนใจในรถสเปคนี้สภาพนี้นะคะ และกำลังมองหาอยู่นะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ นะคะ ลูกค้ารับประกันว่าลูกค้าได้รถเดิมรถแท้รถสวยจากโรงงานแน่นอน เพราะว่าเฮาบ่มีการดัดแปลงบ่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ากล่าวเบื้องต้นไปนะคะก็สามารถโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่เบอร์ให้ไว้ด้านล่างค่ะน้องจ๊ะจ๋าก็จะทำการรีวิว แล้วก็ใครที่โทรเข้ามานะคะน้องจ๊ะจ๋าจะให้คำแนะนำนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดก็สอบถามเขามาได้รถสเปคนี่นะคะ นานๆมาทีนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหายากเพราะว่า สภาพสวย นะคะ ไม่พอฟังนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยคัดเกรดนะคะ ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อบ่ผิดหวังแน่นอน ก็จากกันไปนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะนะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ